สิบคนค่ะ
เหรอเหรอเออ เพราะว่าครูจะได้เริ่มเลย มาครบยังลูกพลอยในเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบคน
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ อ่า ตอนนี้เพื่อนเข้ามาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามคนแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่ามีเพื่อนบางคนที่ที่ที่แจ้งว่าอ่ายังติดธุระอยู่ค่ะ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะนำที่แนวไปบอกในกลุ่มอีกทีนึงค่ะอาจารย์อาจารย์เริ่มได้เลยค่ะ
ได้ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราได้ยินเสียงครูกันไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องให้ทุกคนอ่านหนังสือไปอ่านจบหรือยัง อ่านจบยังลูก อ่านจบกันยังคะลูก หึได้จบไหม
ยังไม่จบเลยค่ะอาจารย์
ยังไม่จบเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะบอกแนวนะ แล้วหนูก็ไปทบทวนให้ตรงประเด็นนะคะ เอางี้นะ โอเค เนาะ ประเด็นในในในส่วนของครูนะคะ หนูไปทบทวนเนาะ เรื่องแรกก็คือนะ ที่ต้องทบทวน ว่าเวลาที่เราหนึ่งนะคะ ว่าปัญหาการวิจัยเนี่ยมาจากไหนนะ ไปอ่านมานะ ปัญหาการวิจัยเราได้มาจากไหนกันบ้างคะ ได้มาจากในเรื่องของประเด็นที่เรายังไม่ได้คำตอบถูกไหม ในเรื่องของเอ่อความสำคัญทางการพยาบาล เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพยาบาล ถ้าเรื่องไม่เกี่ยวกับพยาบาล เราต้องทำไหมคะ เราจะไม่ทำนะเออแล้วก็แหล่งของปัญหามาจากไหนบ้าง แหล่งของปัญหาที่เราที่เรากำหนดปัญหาเนี่ยมาจากอะไรบ้างนะคะนะ แล้วก็เช่นอ่านักศึกษาบอกกูอ่าครูยกตัวอย่างนะคะ เช่นอ่าประสิทธิผลของการออกกำลังกาย โดยใช้ไม้ตานต้านตึงนะ ตอบพฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ ในนักศึกษาพยาบาล นักศึกษาบอกครูสิคะว่าปัญหาการวิจัยอยู่ที่ไหน อย่างเงี้ย ปัญหาการวิจัยดูที่ตัวแปรอะไรนะลูก ให้ดูที่ตัวแปรตามนะ ปัญหาการวิจัยจะอยู่ที่ตัวแปรตาม เข้าใจไหมลูกทิติพรได้ยินครูไหม นนท์
ได้ยินครับอาจารย์
โอเคอ่ะ ปัญหาการวิจัยนนท์ปัญหาการวิจัยอยู่ที่ตัวแปรอะไรนนท์
ตัวแปรตามครับ
อ่ะเก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เป็นนวัตกรรมเนาะอ่ากลุ่มของแสงจันทร์ แสงจันทร์ทำนวัตกรรมเรื่องอะไรคะ แสงจันทร์ อ่ะ ศศิธร ศศิธร ศศิธรลูก ได้ยินครูป่ะ ศศิธรบอกครูสิคะว่ากลุ่มศศิธรทำนวัตกรรมเรื่องอะไรลูก
เกี่ยวกับยากันล้มรำวงย้อนยุคค่ะ
อ่าโอเค อ่ายากันล้มยาเอ่อรำวงย้อนยุคนี่นะคะ อันเนี้ย อ่าเป็น เป็นตัวแปรอะไรคะลูก เป็นตัวแปรอะไรนะศศิธร
ตัวของผู้สูงอายุค่ะ
เป็นตัวแปรอะไรคะ เป็นตัวแปรอะไร ตัวแปรต้นตัวแปรตาม
นี่เป็นตัวแปรต้นค่ะ ตัวแปรต้นค่ะ
อ่าตัวแปรต้น อ่ะ นะคะ โอเค เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบให้ได้ว่า ตัวแปรที่เราศึกษาเนี่ย เราศึกษาตัวแปรต้น ตัวแปรตามอะไรนะคะ แล้วก็ต้องไปรู้ว่าเวลาที่เราศึกษานวัตกรรมเนี่ย เราก็จะต้องดูว่ามันเกิดการหกล้มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะดูวัตถุประสงค์การวิจัย ก็จะต้องเปรียบเทียบให้เห็นตัวแปรตามผลที่เกิดจากตัวโปรแกรมที่เราใส่เข้าไปนะคะ ตอนที่เราเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยนะนะคะเนาะแล้วก็สมมติฐาน สมมติฐานต้องมีทิศทางนิดหนึ่ง เช่น คนที่ได้โปรแกรมนะ ก็จะมีความสามารถในการมีการหกล้มเป็นไง น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับโปรแกรมถูกไหมคะ อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมมติฐานเนาะนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เนาะ นักศึกษายังจำ เอ่อ โปร เอ่อ ตารางของยามาเน่ได้ไหมคะ นักศึกษาจำได้ไหม นักศึกษาไปดูทบทวนตารางยามาเน่นะคะ นะ ว่าอ่านยังไงนะ ตัวนี้นะคะครูก็จะมีให้อ่านตารางยามาเน่เนาะ แล้วก็การสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นมีอะไรบ้างนะ ถ้าบังเอิญเนี่ยเราสุ่มตัวอย่างแบบบอกต่อกันไปเนี่ย เป็นการสุ่มตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นไหมคะ สุวนันท์ ใช่ไหม เงียบแล้ว ใช่ไหมคะ ไม่ได้ใช้นะ ไม่ใช้ความน่าจะเป็นนะคะ นี่เป็นต้นนะ โอเคค่ะ นักศึกษาดูนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยมีตัวแปร เช่นเราศึกษาปัจจัย ปัจจัยนะ เช่นปัจจัยที่มีผล มีปัจจัยหลายปัจจัยเลย ปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สาม ต่อตัวแปรตามที่เกิดขึ้นเนาะ เวลาการหาความสัมพันธ์ เราจะใช้สูตรกลุ่มตัวอย่างเป็น ห้าสิบ บวกด้วยตัวแปรที่เราศึกษาคูณด้วยสิบนะคะ เนาะ ตัวแปรศึกษารวมกัน มันก็จะกลายเป็นจำนวนของกลุ่มตัวอย่างได้นะ ตัวนี้นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาดูหลักความน่าจะเป็นนะ มีอะไรบ้าง หลักความไม่น่าจะเป็น มีหลักอะไรบ้างในการดูเนาะ เออกรอบแนวคิด กรอบแนวคิด กรอบแนวคิดประกอบด้วยอะไรบ้าง พัชริดา พัชริดา กรอบแนวคิดจะต้องประกอบด้วยให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและก็ตัวแปรตามนะคะลูก เห็นไหม ต้องให้เห็นระหว่างตัวแปรต้นตัวแปรตามที่ชัดเจนนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่มีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย เอ่อ การวิจัยนั้นจะเป็นการวิจัยแบบไหนนะปัทมา เปรียบเทียบกันสองกลุ่ม สองกลุ่มหรือก่อนหรือหลัง มันจะเป็นการวิจัยแบบไหนนะคะ เป็นการวิจัยแบบทดลองหรือกึ่งทดลองนะคะ
ทดลอง
ใช่ไหมลูก โอเคนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราต้องรู้ เราไปดูมานะคะ สถิติเชิงพัฒนามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะ นะ แล้วเวลาที่เราจะเลือกใช้สถิติที่เป็นพารามิติกนะ หนึ่ง ตัวแปรนั้นน่ะ จะต้องเป็นไงคะ ตัวแปรนั้นจะต้องมีการกระจายแบบโค้งปกติ นักศึกษาไปอ่านมา เวลาอ่านโค้งปกติเราดูอย่างไรนะคะ และตัวแปรตามนั้นน่ะจะเป็น interval scale นะคะ เนาะ ตัวนี้นะคะ ครูออกแน่นอนว่าเวลาที่ครูทดสอบ normality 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 เนาะ ตัวนี้นะ เราจะใช้ตัว stat ก็คือ เอ่อ Kolmogorov Smirnov นะคะ ดูเนาะ หรือ Shapiro-Wilk ดูเนาะ ดูยังไงว่ามันมีการกระจายที่ปกติ นักศึกษาจำไว้ว่ามันจะ non significant non significant หมายความว่าค่า p มากกว่าตัวที่เรากำหนด เช่นค่า p เอ่อเรากำหนด p จุดศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นถ้า p เอ่อนะคะ p เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด sig หรือไม่ sig คะลูก เรากำหนด p ไว้จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า และปรากฏว่าค่า p ของเรานะคะ ได้จุดศูนย์แปด sig หรือไม่ sig คะ sig หรือไม่ sig คะ
ติดค่ะ
ฮะอ่าเดี๋ยวเราครูพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าเรากำหนดตัว P ไว้ว่าจุดศูนย์ห้านะ และผลการวิจัยของเราในค่า P เนี่ยได้จุดศูนย์แปด ผลออกมามันจะ sig หรือไม่ sig คะลูก
ไม่ sig ค่ะ
ไม่ sig เพราะว่ามันมากกว่าตัว
ไม่ sig
P ที่เรากำหนดถูกไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ค่า P ที่เรากำหนดจุดศูนย์ห้าแต่มันเราดันไปได้จุดศูนย์แปดก็แสดงว่ามันไม่ sig ถ้าเราดูการกระจายนะ ดูการกระจายถ้าไม่ sig แสดงว่าเอ่อตัวแปรที่เราศึกษาเนี่ยนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของตัวที่เราศึกษาไอตัว normality เนี่ยนะคะ ก็แสดงว่ามันมีการกระจายแบบ normality เป็นโค้งปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เรากำหนดไว้นะคะ แต่เมื่อไหร่มันน้อยกว่าสิ่งที่เรากำหนด เช่นเรากำหนดไว้จุดศูนย์ห้าแต่มันได้จุดศูนย์สี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าการ normality เราไม่ได้ไม่ผ่านนะคะเนาะ normality ปกติต้องมากกว่าตัว P ที่เรากำหนดถึงจะมีการกระจายเป็นปกตินะคะ ตัวนี้นะเนาะตัวนี้นะคะอ่าและก็ถ้าเมื่อไหร่ตัวแปรค่าเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างค่าเฉลี่ย ระหว่างกลุ่มควบคุมกลุ่มทดลอง เราเปรียบเทียบเหมือนค่าพฤติกรรมการออกกำลังกายของกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม เมื่อได้โปรแกรมอะไรไปแล้วสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเราเปรียบเทียบตัวเนี้ยเราจะใช้ stat แบบไหนคะ เปรียบเทียบกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม ใช้ T-test ประเภทไหนคะ ใช้ independent T-test นะคะ ถ้าเปรียบเทียบสองกลุ่ม กลุ่มทดลอง กลุ่มควบคุม แต่เมื่อไหร่เราเปรียบเทียบภายในกลุ่มเราเองก่อนหลัง เราจะใช้ pair t-test นะคะ คือ dependent t-test นะ ไม่เหมือนกันนะคะ นะ ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีเนาะ ตรงนี้ค่ะสำหรับ evidence based practice นะคะนักศึกษายังจำคำว่า PICO ได้ไหม PICO อ่ะ PICO ตัว P นักศึกษาไปทบทวนไหม P I C O PICO ย่อมาจากอะไรบ้าง อันนี้ไปทบทวนนะคะ PICO ตัว P ย่อมาจากอะไรนะ ไปทบทวนตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่เราบอกว่าเราเนี่ยมีการนักศึกษาไปทบทวนมาว่าการทบทวนวรรณกรรมที่เป็นลักษณะ scoping review เป็นยังไง rapid review เป็นยังไง Integrating Review เป็นยังไง หาความแตกต่างของมันให้ได้นะคะ ว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดู แต่ถ้าในกรณีที่ทบทวนวรรณกรรมอย่างเป็นระบบ ก็แสดงว่ามันเป็นลักษณะ systematic review เนาะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะไปดูลักษณะของตัวนี้นะคะ มาว่ามันมีความต่างยังไงเนาะ ตัวนี้นะคะ เนาะ และตัวที่เราเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนาะ นักศึกษารู้จัก prototype ไหมคะ รู้จักไหม เวลาเราสร้างสิ่งประดิษฐ์ ที่มาใช้ในในโปรแกรมของเราอะ หรือต้นแบบ เนาะ เนาะ ต้นแบบที่เกิดขึ้นเนาะ ต้นแบบที่เกิดขึ้นเนี่ย นะ ควรจะมีลักษณะแบบไหนที่ดี เป็น prototype ที่ดี นะ เนาะ หนึ่ง เขาจะต้องเหมือนจริงให้มากที่สุด เป็น prototype ที่ดี สอง สามารถแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงได้ สาม พัฒนาต่อได้ เมื่อได้สามอย่างนี้ ถือว่าเป็นลักษณะต้นแบบหรือ prototype ที่ดี โอเคไหมคะ โอเคไหมนะ นันทนา นะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเนาะจะดูในเรื่องของ prototype นะคะ เราก็คงมานั่งไล่ดูว่าหนึ่งมีลักษณะแบบไหน มีลักษณะที่เหมือนจริงมากที่สุดไหม พัฒนาต่อได้ไหมนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเนาะ นักศึกษาไปดูมาว่าเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มกึ่งทดลอง มันมีจุดต่างกันตรงไหน จุดต่างกันตรงไหนคะ สุรัตดา สุรัตดาตอบครูได้ไหมคะ อ่าไปหามานะคะว่าความต่างระหว่างกลุ่ม เอ่อที่เป็น ทดลองการวิจัยแบบทดลองกับกึ่งทดลองที่สำคัญก็คือพวกที่เอ่อ เป็นกึ่งทดลองเนี่ยกับทดลองเนี่ย จะต้องอาจจะมีกลุ่มควบคุมนะคะส่วนใหญ่ทดลองจะมีทดลองควบคุมนะคะแล้วก็มีการสุ่มแต่ในขณะที่กึ่งทดลองอาจจะไม่มีกลุ่มควบคุมก็ได้หรือไม่มีการสุ่มแบบใช้ความน่าจะเป็นก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างนะคะเนาะแต่อย่างไรก็ตามลักษณะที่สำคัญของการวิจัยกึ่งทดลองก็คือต้องมีตัวจัดกระทำหรือโปรแกรมหรือนวัตกรรมที่เราจะใช้นะคะตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากเนาะที่เราจะต้องดูนะคะตัวนี้นะอืมเนาะ โอเคค่ะ อ่าครูถามอันสุดท้ายนะคะ คือเมื่อเรามีข้อมูลของกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม เราจะดูว่าข้อมูลเนี่ยของกลุ่มควบคุมเนี่ยนะคะ มีความแตกต่างกันหรือเปล่า เราจะใช้ chi-square test ในการเปรียบเทียบนะคะสองกลุ่มว่ามันมีความต่างไหม หรือใช้ Fisher ก็ได้ หรือใช้ T-test ก็ได้ แล้วแต่ข้อมูลที่เรามีนะคะ ในการเปรียบเทียบเนาะแต่ที่สำคัญถ้ามันจะต้องไม่ต่างกันคำว่าไม่ต่างกันคือ non significant สำหรับข้อมูลเบื้องต้น แต่พอทดลองไปแล้ว วัดหลังนั้นมันควรจะมีความต่างกันเนาะพอเปรียบเทียบข้างหลังเราจะใช้ independent t-test นะคะเนาะตัวนี้นะคะ อันนี้ครูฝากไว้ด้วยเนาะโอเค ตัวอื่นน่าจะพอทำได้ นักศึกษาไปทบทวนมาว่าสถิติเชิงพรรณนาประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้กันเนาะแล้วก็ดูไปดูไอตัวของยามาเน่ตารางยามาเน่อ่ะนะคะโอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูคิดว่าน่าจะพอทำได้อยู่ ถ้าจากพรุ่งนี้นะคะเนาะบอกความแตกต่างให้ได้ว่าเวลาที่แหล่งของปัญหาการวิจัยหาจากที่ไหนนะคะ แล้วก็การกำหนดปัญหาการวิจัยกำหนดปัญหาการวิจัย อย่าลืมมันจะต้องมีสองประเด็น คือต้องมีปัญหาบวกด้วยกลุ่มตัวอย่าง เช่น มันจะต้องมีปัญหา เช่น ผู้ป่วยเนี่ยที่มีความดันโลหิตสูง ปัญหาคือไม่ออกกำลังกายนะ หรือควบคุมความดันโลหิตไม่ได้ หรือคนไข้เบาหวานที่ควบคุมความดันไม่ได้นะคะ ต้องมีระบุปัญหานะ ไม่ใช่อยู่ดีๆบอกกลุ่มตัวอย่างเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องประกอบด้วย เวลาเรากำหนดปัญหาจะต้องประกอบด้วยปัญหาบวกด้วยกลุ่มตัวอย่างนะคะ ตัวนี้นะครูฝากไว้ทุกๆคนเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเวลาเราเขียนความเป็นมาของปัญหาต้องเห็นช่องว่างของการวิจัยว่าทำไมเราถึงต้องทำเนาะประมาณนี้นะคะเนาะอ่ามีใครอ่านแล้วมีข้อสงสัยอะไรถามครูไหมถ้าไม่มีครูจะให้ไปอ่านแล้วนะนะคะ แต่อาจารย์มนพันธ์บอกว่าเดี๋ยวนัดนักศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะครูหายโชคดีนะคะนะอ่านตามที่สโคปที่ครูได้แนะนำไว้ก็น่าจะทำได้ค่ะโอเคแค่นี้นะค่ะโชคดีนะคะค่ะดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ขอบคุณนะครับ
อาจารย์คะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณ
อาจารย์ออกไปแล้ว